เพียงสามคินหนึ่งห้าศูนย์วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปัดนี้วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกแปดวันที่ข้าพเจ้านานที่ 11, สุเดชสมาจิตขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพระบิดและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธทมบูชาสังฆบูชาและอัจฉริยะบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทุกตั้งมันมีสติลึกได้ มีสมาัติจุดต่อนะครับเรากพลังานในบทสวดอย่างต่อนนั่งด้ยเถินบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลเวสุอัตลักชั้นตุเทวาตาสัตตมังมนีราชรสักสุนันตุสักขโมกขังสักเคฆามีเจรุปีคีดีสิขะรัตเทเจตตลิเขวิมานีทิปิรัตเทเจฆามีเตลุวะนาคาหานีกิหาวัตถุมหิเขตเตคุม,มาจายันตุเทวาเะลัทธะวิสเมยะฆะคันทับพนาคาทิทันตาสันติเกยังโมนีวาัาลเจนัง สาธุโมสุนันตุธรรมสวรรกาลวอยะมะทันตาธรรมสวรรกาลวอยะมะทันตาธรรมสวรรกาลวอยะมะทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรยอรหังสมาสัมปโชภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาธรรมโธธรรมังนะมาสามิ ุปฏิปโนวัตโตาวกตังโคสังนมิบทที่4บทส่วนนามาการสิทธิคาถานามุัสาภภวตโตรหัโตสมาธมุรสสะนามรัสาะภวัตโตรหัโตสมาธมุรัสสะนามุัสสะภวะตโตรหัโตสมาธมุรัสสบทที่หบทสวดแต่สนะคามณาปทะพุทธังสานังกจามิธรรมังสานนังกจามิสังฆังสนนังกจามิทุติยัมปีพุทธังสรนนังกจามิทุติยัมปีธรรมังสานนังกจามิทุติยัมปีสังฆังสนังกจามิ ตติยัมปีพุทธังสันนังกชามิตติยัมปีธรรมังสันนังกชามิตติยัมปีสังฆังสันนังกชามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรนนังอัญจังพุทโธเมสรนนังวลังอิติระสัจวัชนะสสุทิเมหนตุสัปปทานาทิเมสรนนังอัญจังธมโมเมสรนนังวลังอิตินะสัจวัชนะสสุทิเมหนตุสัปปทานาทิเมสรนนังอัญจังสังโฆเมสรนนังวลังอิตินะสัจวัชนะสสุทิเมหนตุสัปปทา บทที่7จพุทธานุสติอิติปิโสภควาละงสมาสัมพุทโธวิชาเจรณสสัมโนสุโกโตโลกัวิทูอนุตตโลปุริสะธรมะซาลาติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติบทที่8ปดธรรมานุสติสวาคาโตภควตาธโมสันติเดโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอไวนะยิโกปัจจตมุลเวทิสปโพวิญญูหิติ บทที่าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาจัปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสักภุกลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักเคนโยอันฉะลิกรณนนิโยอนุตตัลังคุยักเขตังโลกัสสัติ โทธิสิทธลัคนสูตรญาณิทัพุูตานิสมักตานิคุมานิวายานิวันติลิเคสัพเพวะปูตาสุมาณาพวันตุอโทปิสกัจจะสุนันตุภาติตังตัสมาหิปูตานิสาเมถะสัพเพเมตังกโลธะมนุสียาปชายะทิวาจัลโตจะหารันติเยพระลิงตัสมาหิเนรคตถะอปะมัตตายังยินกิวิตังอัฏฐะอิฐะวาหูลังวาสัเคสุวายังรัชดังปนิตังนันโนสมังอธิตธา คาเตนะอิทัมปีกุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัตเตนะสุวัวตถิโหตุขยังเวลาคางังอมตังปณิตังยัตถชะคาสกายะบุณีสมาหิโตนะเตนะธามีนาสมัมมทิกินจิอิทัมปีธามีรัตนังปณิตังเอเตนะสัตเตนะสุวัวตถิโหตุยัมพุทธะเศทโภปริวันญีสุจิงสมาธิมานันตะนิกันยะมาหุสมาธินาเนเตนะสมโม วิชติอิธัมปิธมเมรัะตะนังปณิตังเอเตนะสัตเตนะสวัติหุนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสะทาจต,ตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทักขีเนยะสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัปภา,านิอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัตเตนะสวัติหุนตุเยสุป,ปายุตตามนัสสาทันเฮนะนิกามิโนโคตะมสาสะานามหิเตปฏิป,ต,ปตาอมาตังวิไายะยาหะา ลัทธามุทานิพุตติงพุชามนาอิทัมปีสังเครัตนังปนิตังเอเตนะสัจเตนะสุวัติโยตุยาทินชิโรปัทวินสิโตสิยาจะทุพิวาเตภิอสัมปะกัมปิโยตะทูปะมังสปุริสังวัธามิโยอริยะสัจจานิอาเวจะปัสสติอิทัมปีสังเครัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโยตุเยอริยะสัจจานิวิภาวะ ยันติคำภพรละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิดเตหนติผู้สัพป,ปะมัตตานาเตภวังอสธมรมาทิยันติอิทัมปีสังเคระันนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติหุนตุสาวัสสะทสสะนะสัมปะทายะตายสุธรมาชาหิตาภาวันติสกกายทิฐิวิจิกิจฉิตังจาศีลพะธรรมวาปิยัตถาติกินจิตจตุหาปะเยหิจวิปโม ชัพจาภิธานานิอภพโภกัตุงอิทัมปีสังเคระตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุกินยาปีโสกมังกโรติปะบักังกายนะวาจายุทธาเจตาสาวะอภพโภโสตัสสะปฏิชะทายะอภพภตาทิฏปทัฏสะวุตตาอิทัมปีสังเคระตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุว,วนัปกปะคุมเพยยะท้าภูสิตกตะเคกิมหานามสี ปะทัพมาสมิงคิมเฮตตาทูปะมังธรรมะวลังอเทสยินิพานาคามิปะระมังหิตายะอิทัมปีพุทเทระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์ทหนตุวะโลวลังยูวัลโทวัลาฮาโลอานุตัโลธรรมะวลังตะอเทสยิอิทัมปีพุทเทระตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์ทหนตูขีังปุรานังนวังนาทิสัมภวังเวรัตจิตตายะติเกวพาวัตสมิงเตคีนะพีชาอวิรุณหีสังทานิพันติเทรา ญาทังยำปฏิโปอิตัมปิสังเกตและจรังปณิตังเอเตนะสัตเจนะสวัสดีหุนตุญาณิัาปูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวาอันตริเกตตาคาตังเทวามนุสสะปุจิตังพุทธังนะมัสสะมะสวัสดีหุนตุญาณิัาปูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวาอันตริเกตตาคาตังเทวามนุสสะปุจิตังธรรมังนะมัสสะมะสวัสดีหุนตุญาณิัาปูตานิสมากตานิภุมานิวายานิวา อันตริเกตภระกตังเทวมนุสปูจิตังทั้งคังนามัสสามะสวุวปฏิหนตุบทที่สิบเอ็ดอัตนาติยะปริตวโยตุสัพพะโลครวินิมุตโตสัพพสันตาปาวัติโตสัพพวะเวรามติกันโตนิพุโตจตุจตวังภาวะสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโรโคว,วินาสตุมาเตภวัตวันตะราโยตุกิธิคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุทาปจายโนจตารโอธรรมาวันติอายุวันุทั้งครังภะรัง